สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายในกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงกับวันนี้นะคะเราก็อยู่ด้านหน้าโชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงจังหวัดเชียงรายของเราเลย บรรยากาศนะคะ ตอนเที่ยงๆค่อนข้างจะสดชื่นแจ่มใสนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือนมกราคมปี 2564 เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะก้าวแรกของปี 2564 ขอให้ FC ทุกท่าน ลูกค้าแฟนเพจทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขออนุญาตอวยพรเลยแล้วกัน และวันนี้นะคะ ปีใหม่ก็จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกเช่นเคย กับรุ่นรถที่ปีใหม่จะพาทุกท่านไปรับชมในวันนี้ ก็เอาเป็นรุ่นนี้เลยแล้วกันนะคะ คันด้านหลังตรงนี้เป็นรถรุ่น Cab4 1.9S เกียร์ออโต้นะคะค่ะขับง่ายสบายขานะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน 2 สีนะคะ มีสีบรอนซ์เงินและสีขาวไซบีเรียนไวท์ คันนี้สีบรอนซ์เงินคันนี้ราคาอยู่ที่ 728,000 บาท แต่ถ้าสีขาวไซบีเรียนราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 นะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของ detail รายละเอียดว่าจะเป็นด้านนอกด้านในพร้อมๆกันนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะและนะคะบรรยากาศด้านหน้าโชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาเทิงของเรานะคะ ก็โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงของเราก็จะอยู่ระหว่างเส้นทาง อำเภอเมืองเชียงรายเดินทางไปนะคะภูชี้ฟ้า ขับมาก็จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือ ก็ตอนนี้ก็จะมีปั๊มคาวเทคนะคะ ที่กำลังก่อสร้างกันตรงข้ามกับโชว์รูมสาขาเทิงของเราเลยนะคะ และวันนี้กับคันนี้เลยนะคะ ที่ปีใหม่จะพาทุกท่านไปรับชมในวันนี้ก็จะเป็นรถรุ่น Cab4 1.9 S เกียร์ออโต้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 สีด้วยกัน จะมีสีบรอนซ์เงินและสีขาวไซบีเรียนไวท์สีบรอนซ์เงินนี้ราคาอยู่ที่ 728,000 บาท แต่ถ้าสีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ กับรุ่นนี้ขับง่ายสบายขา ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของ detail รายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโฉมหน้าด้านหน้าด้านหลังด้านนอกด้านในทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เริ่มต้นเลยเดี๋ยวเรามารับชมในเรื่องของ detail ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ มัลติรีเฟลคเตอร์ นะคะหรือบ้านเราก็เรียกว่าไฟธรรมดาหรือไฟตาเพชรนั่นเองนะคะ ค่ะ สังเกตในลักษณะของ ไฟก็จะเหมือนแบบเป็นเพชรวิบวิบวับๆนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะแยกออกจากโคมด้านบนนะคะ มาอยู่ด้านล่างตรงนี้ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับไฟตัดหมอก ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าที่ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเป็นกระจังหน้า2ชั้นขนาดใหญ่ เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาแบบออกเทาด้านนะคะ ซูมใกล้ๆนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น สังเกตในเรื่องของเส้นสายลวดลายต่างๆ ออกแบบมาใหม่ให้รับกับ หลักพลศาสตร์ ช่วยในเรื่องของการลู่ลมและ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเอง รุ่น standard รุ่นนี้ที่ได้มาก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ ก็จะยังคงเป็นล้อกระทะอยู่ ก็ขออนุญาตซูมใกล้ๆนิดนึงเกี่ยวในเรื่องของล้อกระทะของเรานะคะ เป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ ยางของเราจะได้ยาง Bridgestone ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 215 นะคะ 215 ซูม โฟกัสนิดนึง 215/70 R15 นะคะ ก็ปกติรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะชอบจัดเอาไปใส่ล้อแม็กเพิ่มเติมนะคะ เนาะ เอาไปใส่ล้อแม็กเพิ่มเติมได้ก็แล้วแต่ลูกค้า เลือกจัดโปรโมชั่นออกแบบเดิมๆนะคะ หรือว่า ออกพร้อมแม็กอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าซูมไปเลยนะคะ ในเรื่องของช่วงล่าง ขออนุญาตซูมนิดนึง ล่างแบบล่างสุดนิดนึง ช่วงล่างก็จะเป็นแบบ อิสระปีกนก2ชั้นนะคะ อิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ <coughs> ถัดมาในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะ โลโก้ Cab 4นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ กับรุ่นนี้ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับ เป็นสีดำดำด้านนะคะ กับรุ่นนี้เนาะ ด้านหลัง สวยงามนะ ด้านหลังในเรื่องของแชสซี ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่ประกบกัน3ท่อน ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านล่างและด้านล่างเลยนะคะ กับรุ่นนี้ ก็จะเป็นเพลาเหนือแหนบ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่3แผ่นด้วยกันนะคะ ไฟเบรกดวงที่3ด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบดีไซน์มาใหม่เป็นหลอดมัลติรีเฟลคเตอร์ ก็ดีไซน์โคมของเขาก็ถือว่าสวยงาม แบบ standard นะคะ ก็ถือว่าโอเคกับรุ่นนี้ใช้งานได้สบายๆนะคะ ราคาสบายกระเป๋าราคา 728,000 บาทกับเกียร์ออโต้ขับง่ายสบายขานั่นเองนะ โลโก้ DDI ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ มือจับกระบะท้ายก็จะเป็นแบบสีดำแบบดำด้านนะคะ กระบะท้ายก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้แลดูมีมิตินะคะ มองดูไกลๆก็จะคล้ายกับสปอยเลอร์หลังเลยนะ ตรงนี้ก็โลโก้ Isuzu D-Max เป็นสติกเกอร์มาให้นะคะ รุ่นนี้ Cab 4 1.9S ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้ก็ เหมาะสำหรับสายซิ่งเอาไปแต่งแบบเพิ่มเติมนะคะ ใส่ค้ำไทเท ใส่กรอบป้ายไทเท เปลี่ยนล้อแม็กโอ้แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ กับรุ่นนี้ราคาสบายกระเป๋า 4 ประตู 728,000 บาทนะคะ กับเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ซีซี ประหยัดภาษีด้วย ภาษีสำหรับเครื่อง 1,900 และ 4 ประตูเนาะจะอยู่ที่ปีละ 2,492 บาท ปีแรก 4,000 บาททางบริษัทเราแถมให้ลูกค้านะคะ แต่ปีต่อไปจะอยู่ที่ 2,492 บาท ในส่วนนี้ลูกค้าก็ไปจ่ายเพิ่มเติมได้ ถามว่าภาษีแพงไหมไม่แพงเลยนะคะ 2,000 กว่าบาทเองนะ แล้วก็การบำรุงรักษาถามว่าแพงไหมกับ4ประตูของเรา เข้าเช็คระยะรอบแรกก็จะมีคูปองในการเช็คระยะเขาเรียกว่าเป็นส่วนลดคูปองในการเช็คระยะให้ ก็จะมีให้ลูกค้าครั้งละ800 บาท ซึ่งลูกค้าจะต้องเอารถเข้าตรวจเช็คทุกระยะ 10,000 หรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เผื่อหักส่วนลดหักอะไรแล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เนาะค่าใช้จ่ายก็ประมาณไม่เกินพันหรือประมาณพันนิดๆประมาณนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของรายละเอียดด้านในเพิ่มเติม รุ่นนี้ standard กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในS Auto นะคะ รายละเอียดของเขาในเรื่องของเครื่องเล่นอะไรต่างๆก็จะ มีออปชันที่เพิ่มเติมมามากกว่าตัว S เกียร์ธรรมดา อยู่นิดนึงนะคะก็จะเพิ่มเติมมาในเรื่องของระบบช่วยขึ้นบนทางลาดชันระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะแล้วก็จะมีเพิ่มระบบ ESC TCS มาให้ด้วย ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวขณะที่เราขับขี่นะคะ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะแล้วก็จะเพิ่มเติมมาในเรื่องของระบบ Engine Start Stop นะคะมาให้ด้วยนะคะระบบดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะ แผงประตูนะคะ ตัวนี้ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะที่พักแขนก็จะเป็นแบบซอฟต์ทัชหุ้มด้วยผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวออปชันที่เพิ่มเติมมาเดี๋ยวปีใหม่ไปสรุปในช่วงตอนท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะค่ะ นะคะถัดมาในเรื่องของนะคะรุ่นนี้นะ Cab4 1.9S นะคะในเรื่องของเครื่องเล่นของเรารุ่นนี้จะไม่ได้เป็นเครื่องเล่น1ดินแล้วนะคะจะเป็นเครื่องเล่น2ดินมาให้ เดี๋ยวมีโอกาสนะคะตัวนี้เดี๋ยวจะ อัดคลิปในเรื่องของการเชื่อมต่อระบบบลูทูธให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะค่ะคอนโซลนะคะคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะคะ คล้ายๆกับตัว S นั่นแหละแต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของหน้าจอเนาะ ราคาเพิ่มมาลูกค้าได้เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายสบายค่ะใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น2ดินเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ด้วยนะคะบลูทูธ USB MP3 ทุกอย่างได้หมดนะ แต่ไม่มีกล้องมองหลังให้นะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ เครื่องเล่นเขาเรียกว่า2ดินมาให้ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ6สปีดใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชัน นะคะแล้วก็จะมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเพิ่มเติมมา ตรงนี้ค่ะ ระบบปิด ESC TCS เนาะ ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวขณะที่เราขับขี่ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปิด นะคะ ระบบ Engine Start Stop นั่นเองนะคะ ระบบดับหรือติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะ พวงมาลัยทุกอย่างนะคะ กับรุ่นนี้ออกแบบมาใหม่ล่าสุด เวลาเราจับจะกระชับมือยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมดอยู่2ลูกนะคะ ซ้ายขวาด้านหน้าซ้ายขวาลำโพงก็มี2ลูกนะคะ ประตูด้านหน้าซ้ายขวานะ ห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ นั่งสบายๆนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า กว้างขวางมากๆจริงๆนะ และตรงนี้นะคะที่ปีใหม่ชอบมากๆเลยจะเป็นในเรื่องของเบาะของเรานะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียม ขออนุญาตเปิดพลาสติกนิดนึง เมื่อกี้แลดูหนาวตอนนี้เริ่มร้อนแล้วแดดส่อง <laughs> ค่ะ เบาะนะคะออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ สังเกตปีกข้างซ้ายขวานะคะ ออกแบบมาใหม่ให้ใหญ่นะคะ เวลาเรานั่งจะรับกับสรีระของเรา ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึง ลืมเปิด ปลดล็อกนะคะ ด้านหลังนะคะ ในเรื่องของแผงประตูด้านข้างก็จะคล้ายๆกับแผงประตูด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ กว้างขวาง 4ประตูเกรด S นะคะ ยังไม่มีในส่วนของแอร์หลังมาให้นะคะ เป็นรุ่น standard ราคาสบายกระเป๋านะคะ 728,000นะ ด้านล่างก็จะมีสลักในเรื่องของการดึงเบาะด้านล่างขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ดึงขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลัง ตอนหน้ากว้างขวางนั่งสบายๆ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของห้องเครื่องเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้าที่ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่150แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่350นิวตันเมตรที่รอบสูงสุด 3,600 รอบต่อนาทีสังเกตในเรื่องของเครื่องยนต์ของเรานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นระบบ เซ็นเซอร์ระบบเบรก ABS EBD BA นะคะซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรานั่นเอง การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะก็จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดหนึ่งช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก และยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ถัดมาในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ Eco Stick มาตรฐานที่ ได้รับมาตรฐานจากมอก.เกี่ยวกับ การประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 6.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือเท่ากับ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองกับเครื่อง 1,900 ของเรานะคะ ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลยนะคะ Cab4 1.9 S เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 728,000 บาท รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 สีด้วยกัน ก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ สีนี้เลย แล้วก็จะมีสีขาวไซบีเรียนไวท์ ซึ่งสีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ 728,000 ถ้าสีขาวราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาท จะอยู่ที่ 721,000 บาทสำหรับเกียร์ออโต้ของเรานะคะ ถ้าเกียร์ธรรมดาก็ราคาอยู่ที่ 693,000 บาทสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ถ้าสีขาวไซบีเรียนเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 686,000 บาทนะคะ ราคาประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้แหละนะ <laughs> ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถือว่าสวยงามลงตัวไปอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ขับง่ายสบายขากับเกียร์ออโต้ สรุปนะคะ ระหว่างเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา ในส่วนของเกียร์ออโต้เพิ่มเติมมานะคะ ในส่วนของ 1นะคะ หน้าจอจากขนาด 1 DIN เป็น 2 DIN นะคะ และ 2 นะคะ ระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวขณะที่เราขับขี่รถอยู่ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ เพิ่มเติมมาให้ด้วยในรุ่นของเกียร์ออโต้นะคะ และก็ระบบความปลอดภัยในเรื่องของระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะที่ขึ้นบนทางลาดชัน หรือลงบนทางลาดชันด้วย และก็อีกระบบหนึ่งคือระบบ Engine Start Stop ระบบเปิดปิดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้เรื่องการออกรถ อีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อน ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหานะคะค่ะไม่มีเอกสารนู่นนี่นั่นลอง inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ พอดีอยู่ริมถนนนะคะ เสียงค่อนข้างจะรบกวนนิดนึงนะคะคงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวลองไปรับฟังอีกทีนึงว่าเสียงจะชัดขนาดไหนเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้เชียงรายปลอดโควิดอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ควบคุมก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงสุขภาพทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย